วันนี้นะครับผมมีสินเชื่อมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับ สมัครเพียง 3 นาทีนะครับ รู้ผลเลยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ เขามีบริการขนส่งนะครับ แต่เขาจะไม่ใช่บริการขนส่งเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับ เขามีบริการสินเชื่อเพิ่มขึ้นมาให้ เราได้ใช้บริการกันด้วยนะครับ สำหรับบางคนที่ ต้องการเงินกู้นะครับ หรือสินเชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆเลยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ ไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของสินเชื่อแต่ละตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละตัวนะครับ ว่ามีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ และวันนี้จะมีสินเชื่ออะไรมารีวิวให้เพื่อนได้รับชม ไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมาช่วยเพื่อนๆได้ในยามฉุกเฉินนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการเงินนะครับ สินเชื่อตัวนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ เขาเป็นบริการขนส่งนะครับ แต่เขาจะไม่ใช่บริการขนส่งเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับ เพราะเขามีบริการสินเชื่อให้เพื่อนๆ และท่านผู้ชมได้ เข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ ถ้าเราต้องการเงินนะครับ เดือดร้อนเรื่องเงินจริง ๆ นะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ สินเชื่อ Flash Money นะครับ เป็นสินเชื่อของแอปพลิเคชัน Flash Express นั่นเองนะครับ เป็นบริการขนส่งนะครับ Flash Express นะครับ ที่เพื่อนๆได้รู้จักกันในนามขนส่งนะครับ เขามีบริการสินเชื่อให้เพื่อนๆได้ใช้บริการนะครับ กับคนไหนที่เดือดร้อนทางด้านการเงินนะครับ แล้วเขาก็ให้สินเชื่อ ได้ไม่มากและก็ไม่น้อยนะครับ ให้พอดีพอดีปานกลางนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นนะครับ และก็ชำระคืนไหวนะครับ ไม่แนะนำให้ กู้เยอะนะครับ เพราะอาจจะเพิ่มภาระหนี้สินให้กับเรานะครับ มาดูข้อมูลผลิตภัณฑ์สินเชื่อตัวนี้กันนะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ สินเชื่อ Flash Money นะครับ วงเงินสูงสุดที่เขาจะให้นะครับ 50,000 บาทนะครับ จ่ายขั้นต่ำเพียง 323 บาทต่อวันนะครับ การคำนวณก็คือ 50,000 นะครับ คูณ 5 เดือนนะครับ และก็คูณ 33%ต่อปี นั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 33%ต่อปีนะครับ สินเชื่อตัวนี้ครับมีจุดเด่นนะครับ อนุมัติเร็วนะครับ รับเงินทันทีนะครับ ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ไม่ใช้สลิปด้วยนะครับ สินเชื่อโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX นะครับ ภายใต้การกำกับดูแลของธปท.นะครับ จ่ายครบตรงเวลาเพิ่มเงื่อนไขทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับ มาดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะครับ 1นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาอายุ 20 ปีถึง 60 ปีนะครับ สมัครไวนะครับรู้ผลรวดเร็วภายใน 30 นาทีนะครับ สินเชื่อแบบไม่ใช้หลักประกันนะครับ สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ สูงสุด 33% ต่อปีนะครับ มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับว่าคุณสมบัติมีอะไรบ้างครับกับสินเชื่อ Flash Money ตัวนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับอายุ 20 ปีถึง 60 ปีนะครับ 2 นะครับสัญชาติไทยนะครับ 3 เป็นผู้ใช้บริการของแอปพลิเคชัน Flash Express นะครับ เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Flash Express มาก่อนนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับ เอกสารจำเป็นที่จะต้องใช้ในการสมัครนะครับ 1 ครับ บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนการสมัครนะครับ มีด้วยกัน 7 ขั้นตอนนะครับ 1 นะครับ เข้า Flash Express นะครับแอป กดโปรไฟล์และกด Flash Money นะครับ 2 นะครับ กดสมัครขอวงเงินสินเชื่อนะครับของ PayPaya นะครับ 3 นะครับ อัปโหลดบัตรประชาชนนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ 4 นะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ 5 นะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะครับกรอกทุกช่องที่เขาให้มานะครับ 6 นะครับ ยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนใบหน้าด้วยนะครับ 7 นะครับ ยื่นสมัครเรียบร้อยนะครับ แล้วจะได้รับข้อความแจ้งการพิจารณาอนุมัติทาง SMS นะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อ Flash Money นะครับ เป็นบริการขนส่งของ Flash Express นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ